ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเช้าที่สดใสนะฮะ เพราะว่า GM เขาทำการ buff บุดด้าของเรามาให้แล้วนะ ก็คือใส่ยกเลิกทักษะอมตะมาให้แล้วนะฮะ หลังจากที่โดน ขู่กรรโชกทรัพย์จากผู้เล่นนะ โอเค <laughs> ก็คือได้ตามที่ขอแล้วนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะฮะว่าหลังจากปรับมาแล้ว เขาจะแอบใส่ค่าฟงค่าแฝงหรือว่า buff อะไรมาเพิ่มหรือเปล่านะที่แบบเราไม่เห็นนะ เพราะว่าของอย่างนี้มันต้องทดสอบดูนะ เดี๋ยวผมจะไปลองกับไอ้บอสเขียวๆชื่ออะไรไม่รู้ ที่มันจะตัวเบิ่มๆหน่อยนะ ใน stage หลักนะฮะ ฟืบๆหาแป๊บ แต่บอสนกนี่ตายอยู่แล้วนะ เพราะว่าผมใส่อัปเกรดธาตุมานะ แต่ขอลองแบบ ตุงๆนะ ขอตุงๆ เมื่อวันก่อนนี่ทดสอบดูแล้วแบบ ทดสอบดูมันไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะแบบเขาจะตีไม่ค่อยโดนนะฮะเรามาดูว่าเจม buff ความแม่นให้หรือเปล่านะขนาดผมใส่โดนแน่นอนนะ จิ้มไปทีนึงไม่โดน <laughs> เฮ้ยโดน มันต้องแบบขอหลายที่หน่อยนะอะไรอย่างนั้น แล้ววันนี้เราได้เตรียม ranger สุดตุงสุดตึงมาให้ ท่านบุดด้า เตรียมเจอศึกหนักกันถึง5ตัวละครเลยนะฮะจะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็อย่ากอนะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันหลังจบตานี้นะฮะซื้อๆนี่ก็เราเห็นความต่างระหว่าง หลังจาก buff กับไม่ buff แล้วนะ อยู่พอสมควรเลยนะฮะเพราะว่าเหมือน damage เมื่อวานที่ผมทดสอบมันจะตีไม่ค่อยเข้าด่านนี้นะไม่รู้เป็นอะไรเพราะว่าบอสด่านนี้มันเป็นไม้ด้วยไงแล้วบูด้าเราเป็นน้ำนะ ก็แต่อันนี้ก็เริ่มจะตีเข้าแล้วนะฮะเพราะผมแอบพก น้องซิโลฟุกุมา buff ค่าพลังโจมตีนะเดี๋ยวเราก็จะไป PVP กันเลยละกันนะ ซื้อเดี๋ยวผมส่งบอกทีมงานผมก่อนว่าแบบเตรียมตัวละครไว้หน่อย เดี๋ยวรอทีมงานผมเซตตัวละครนะเอ้ยมีน้องมาเช็คของบูด้าด้วย อันนี้น้องในกิวนะ เดี๋ยวแบบ ทีมงานผมจะจัดเสร็จหรือยังก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวขอไปส่องก่อน อันนี้หรือเปล่าใช่อันนี้แหละ โอเคเฮ้ยเขาจัดไว้ให้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปตีเลยแล้วกันนะ สืบ อันนี้ผมก็จะมาตัวแรกก็จะเอาไปลองกับบาอัศวินนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะโหดเหลือเกินนะ แบบเหมือนพ้นเดือนมาเจมเขาจะบัฟมาอีกนะ แบบผักแม่นมากนะ โอเค เฮ้ย ค่าตายนี่มันใช้ มันค่าตายด้วยรัดแอทแทกนี่นาไม่นะ ผมกด auto เลยแล้วกันนะ ที่มาหายอยู่นะ แบบจาก damage อะเพราะว่า skill 2บุดด้านี่เขามีแบบเปลี่ยนธาตุแสงเป็นไร้ธาตุนะแล้วเราก็จะตีเขาแรงยิ่งขึ้นนะฮะ โอ้โห Damage ถ้าใส่เป็นไรธาตุบวกกับอัปเกรดธาตุนี่ ละลายแท้งไวมากเลยนะฮะหรือผมจะไปลองกับมายากลอนุบิสอะไรพวกนั้นดีด้วย แต่ว่า โอ้โห ผมนึกว่ามันจะสูสีกว่านี้นะแบบตอนแรกอะ แต่ว่าบูด้าเรายำตีนเขาเละเลยนะฮะ น่าสงสารน้องบ้าอัศวินนะ แต่ว่าไอความสามารถของบ้าอัศวินอันนี้มันกันลอบสังหารหรือเปล่านะไอตอนออกมาจากป้อมนะ โอเคบอทเขาใช้ item แล้วนะผมจะไม่ใช้นะฮะเพราะว่า เราเท่นะ โอเค อันนี้แบบคู่แข่งคนแรกแล้วก็แบบเอาเบเบจัดไปให้บุดด้าเขาก่อนไงเดี๋ยวตาหลังๆมันก็จะแบบค่อยๆตึงขึ้นมาเองนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปรอดูกันเลยนะ เอ้ยมันน่ารำคาญอยู่นะไอฟองสบู่เนี่ย สืบ เฮ้ยผักแม่นอยู่นะโอ้โห เพราะผมใส่หลบ50ไปมั้ง สืบด้วยความที่เราเป็นไหวพริบเราก็จะตีป้อมเขาไม่เข้านะฮะแต่เข้าอยู่แหละถ้าแบบได้ตีนะ แต่เกลียดไอฟองสบู่นี้มากเลยอ่ะมันทำให้ฆ่าไม่ได้อ่ะมันเป็นอมตะ โอ้ยเมื่อไหร่จะจบนะ สืบ เดี๋ยวผมกดออกเลยแล้วกันไหมถ้าแบบ10วินี้เขาปิดไม่ลงนะ สืบโอเคจบแล้วก็ชัยชนะตาแรกตกเป็นของบุดด้าซังนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตาที่2กันดีกว่าว่าทีมงานผมได้เตรียมอะไรไว้นะ โอเค ทีมงานผมก็จัดเตรียมไว้ให้แล้วนะฮะ ก็จะเป็นลองกับน้อนเรมนกฟ้าของเรานะ คนนกพิเศษโอเคซื้อเลยละกัน ก็คือ วันนี้ทางเกมเราใจดีด้วยนะแบบทำการแจก ruby มาให้เราด้วยนะ30 ruby นะแล้วก็จะเป็น60 ruby ถ้าเราไปรับของทางการญี่ปุ่นด้วยนะฮะ สืบ เจอเลมเป็นไงบ้าง โอ้โอ เลมนี่ผลักแม่นเหมือนกันนะเกมป้องกัน แต่ว่าส่วนมากจะโดนลาสแอดรอบสังหารนะไม่ใช่ last attack เฮ้ยแต่เลมตัวตีธรรมดาก็แตกแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ค่าแฝงช่วยนะฮะเฮ้ยเหมือนบุดด้าเราโดนฟาดทีเดียวก็หายเหมือนกันปะ น้องเลมฟาดมาหน่อย ปักตายไหมโอ้โห ตายอยู่นะเพราะว่าผมใส่ต้าน skill แค่ 50% นะฮะไหวพริบนี่เขาก็จะบางอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราเร่ง speed ไปเลยละกัน เลมเขามี last attack อะ บุดด้า จิ้มไปหน่อย ก็คือ ออกจะสูสีเลยนะ แบบ ผมว่าบุดด้า buff มาให้สูสีกับเลมตอนที่ยังไม่มีค่าแฝงนี่ ถือว่าดีแล้วนะจากตอนแรกที่แบบ อะไรขนาดนั้นแบบคนเอาไปเทียบกับลิมูรุว่าตอนนี้เอามาแบบเทียบกับเลมที่ไม่มีค่าแฝงก็พอใช้ได้นะฮะ ผมว่าก็ใช้ได้เลยแต่เหมือนเรากำลังจะแพ้ หรือเปล่า เราโดน last attack อะเลมขี้โกง ผมขอ โอเคเดี๋ยวผมขอกดออกเลยแล้วกันนะถือว่าสูสีแล้วกันนะ สืบ อีกลิง เราจะให้เลมตีให้แตกเลยแล้วกันโอเค ก็แพ้ไปนะแต่ผมว่า damage เขาเริ่มจะสูสีกันแล้วนะ สืบ โอเคผมขอดูทีมงานก่อนว่าเขาจัดตัวต่อไปไว้ให้หรือยังนะโอเคตัวต่อไปเราก็จะไปเจอกับบากินะฮะ อันนี้เราชนะธาตุเขานะเราจะต้องตบเขาให้ได้นะฮะ ถ้าตบไม่ได้นี่ก็คือแบบ feedback อีกรอบหนึ่งนะให้ buff อีกรอบหนึ่งแล้วก็จะ เขาก็จะรำคาญละใช่ บากิเขาบอกว่าเป็นร่างโคลนหรือว่าแต่บากิไม่มีร่างโคลนเนี่ยน่าจะปล่อยไวเฉยๆ เฮ้ยโดน stun อย่างเดียวเลยเขาใส่โดนแน่น้องมา ปักทีเดียวแตกนะเฮ้ยแต่เขามีอะไรนะ ไอ้นั่นน่ะมันเรียกว่าอะไร <laughs> เหมือนความสามารถ hyper เรานะแต่ว่าเป็นขั้น2นะ ก็ถือว่าตึงเลยนะ กดคูณ2เลยละกัน สืบบักกี้ใส่โดนแน่น้องก็ยังแม่นอยู่นะฮะ อันนี้ระยะเราก็ประมาณกันด้วยนะมันก็จะ สูสีนิดนึงนะ สืบ แต่บากิเขาเป็น9ดาว max นะฮะเราเป็น hyper max ก็สู้ได้ประมาณนี้ถือว่าตึงเลยนะพอจะจัดการบากิได้อยู่นะเพราะว่าระยะ skill เขาใน PVP นี่ถึงบากิอยู่นะ สำหรับใครที่อยากใช้บุดด้าเอาไปจัดการผู้ตัวธาตุไฟนะฮะ แล้วก็น่าจะถึงไอด้วยมั้งแต่ไอมันไม่ได้ยืน400ใช่ไหม สืบ โอเค อันนี้ก็ติดดีเหมือนกันนะความสามารถ hyper เขาอะที่ปรับขึ้นมาเป็น 35% นะจาก 30 ก็ เหมือนจะเป็นค่าลวงตาเหมือนกันนะ แบบเห็น 30% แต่ว่ามันดูออกเยอะกว่า 30% อยู่นะ สืบ โอเคก็เหมือนคนที่จะคว้าชัยชนะไปได้ก็จะเป็นพุดด้าของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะก็ตอนนี้ก็จะเป็นสกอร์2-1นะเราแพ้ให้กับเลมไปนะฮะ สืบ ผมดูทีมงานผมก่อนว่าเขาจัดตัวต่อไปไว้ให้เราแล้วด้วยนะเนี่ยโอเค สืบแต่เราไปสู้กับม็อบไซโค100กันนะฮะเพราะว่าเขาเป็นตัวที่ผมเกรงกลัวมากเลยในตอนนี้ใน PVP นะ เพราะว่า เหมือนเขาจะโหดขึ้นมาเยอะเลยนะจากเดือนของเขาเฮ้ย โอเคเราโดนทีเดียวแตกเหมือนกันนะ ฝั่งนั้นเขาก็มีโอ้โห หรือต้องใส่ต้าน100วะ อันนี้ต้านแค่ประมาณ 70% นะจากตัวเขาเฮ้ยจิ้มหายอยู่ไหมโดน damage ไปแล้ว ไม่หายแต่กระเด็นก็คือ เลือดลดลงครึ่งนึงเลยเหรอ วูด้ายิงธาตุไม้แรงขนาดนั้นเลยหรือ แต่ว่า เขาก็มีความสามารถเหมือนเรานะแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นก้าดาวมันก็จะ ตึงนะโอเค ก็สกอร์เป็น 2-2 นะเราจะมาวัดกันที่ตัวสุดท้ายนะฮะอันนี้ก็จะเป็นธาตุเสมอนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทีมงานผมจัดไว้ให้ไหมยังไม่จัดนะฮะ ก็รอสักครู่หนึ่งนะ ตัวต่อไปผมก็จะ spoil เลยละกันว่าเราจะไปสู้กับ น้องอัมโบเด้นะ เตรียมไว้หรือยังโอเคเตรียมไว้แล้ว อัมโบเด้เมื่อกี้เห็นเกียร์เขาแวบๆก็เกียร์ตึงเหมือนกันนะ อันนี้เราก็จะมาทดสอบว่ามันตีทะลุแล้วก็จะ damage เข้าน้องอันโบเด้หรือเปล่านะ สืบ จริงๆผมไม่ได้ใช้เกียร์นี้ใน PVP นะแบบ อันนี้เอาเกียร์มาปล่อยไว้เพื่อให้ดูประสิทธิภาพของความสามารถ hyper แล้วก็ เอามาเกียนฝั่งตรงข้ามด้วยนะนิดนึง ผมว่าน้องอันโบเด้นี่ก็เขาก็ถึกเหมือนกันนะ แบบในเกมเล่นเองอ่ะเกมตั้งรับก็แอบถึกแต่ว่าบูด้าเรา skill damage เข้านี่แปลกๆแล้วแบบ GM ต้อง โอเค <laughs> อันนี้เพื่อความสูสีนะฮะผมจงใจไม่กดนะ รู้อยู่แล้วว่าต้องหายนะ ซื้อแต่เราก็สังเกตเห็นแล้วนะฮะว่าข้อดีของเขาเมื่อมีทะลุมาตะมาแล้วเนี่ยมันทำให้แบบเจาะพวกพลังที่มันมี อมตะเหมือนกันนี่เข้าง่ายมากเลยนะ แล้วก็ เราตีชนะแทงได้นะฮะแทงที่อึดที่สุดในปีนี้เลยมั้งน้องอันโบดี้ น่าใช่ เพราะแทงตัวอื่นอย่างเดียโบ ชื่ออะไรนะ <laughs> ไอ้พวกนั้นมันก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะแต่ว่า น้องอันโบเด้เนี่ยถึกที่สุดในปีนี้แล้วนะฮะสำหรับ colabo ที่เป็นแท้งนะฮะ นี่เกียร์เขาก็ไม่ได้ใช้ขี้เกียร์นะต้าน skill 100แต่ว่าเราเจาะเข้า หลบ โอเค วันนี้ก็ผมว่าทดสอบประมาณนี้นะฮะหลังจากเมื่อวานนะแต่อันนี้ก็ใส่เกียร์อย่างนี้นะใส่ขโมยอันนี้บูทมานะ ก็หลังจากที่เขาปรับให้ทะลุมาตามมานี้ก็เห็นผลชัดเจนเลยนะฮะว่าตึงขึ้นอย่างเป็นอย่างสูงเลยนะ สำหรับท่านชากะนะฮะใครที่ยังไม่ได้นี่ก็ต้องตามหาแล้วนะเนี่ยแบบเริ่มจะตึงแล้วนะ ท่านตอนแรกเป็นซาเล้งนะตอนนี้เป็นซากะแล้วนะโอเค เดี๋ยวสำหรับในวันนี้ก็ ทดสอบกันเพียงเท่านี้แหละครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ